ร้อนมากขออนุญาตถอดเสื้อนะ วาเลนไทน์มันต้องแบบว่า สบายๆกันหน่อยฮะ อาทิตย์หน้านะจะมีน้องอีกคนหนึ่งมาใช่ไหมครับ ใครเอ่ย ขอไม่ได้พอดีผมกล้ามใหญ่นิดนึงนะครับพอดีผม มาละ อาทิตย์หน้ามีหนึ่งคนหนึ่งสาวสวยที่ผมก็แอบเชียร์เหมือนกันนะครับน้อง Image นะครับผมก็เป็นน้องที่ต้องบอกว่าร้องเพลงเพราะมากๆนะครับเป็นไอดอลอีกหนึ่งคนที่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยเอาเป็นแบบอย่างในการร้องเพลงนะครับผมแล้วก็ ไปแต่งหน้าเตรียมถ่ายรูปกับผมใช่ไหมฮะใช่นะครับผมนะฮะ ด้านหลังเห็นผมหรือเปล่าฮะ เห็นนะครับผม ไหนใครดูรายการสี่โพธิ์ดำบ้าง เพิ่ง on air เทปแรกนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับผมก็เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น feedback ที่ดีมากๆของหลายๆคนที่ชื่นชมรายการเรามานะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับรายการใหม่สี่โพธิ์ดำนะครับผมเป็นรายการที่ผมก็เป็นพิธีกรครั้งแรกอาจจะมีเกร็งๆอยู่บ้างแต่ว่าจะพยายามพัฒนานะครับให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ดีใจครับมาร่วมงานวาเลนไทน์นะครับผมวาเลนไทน์ก็เป็นวันที่ต้องบอกว่า เป็นวันแห่งความสุขกันวันนี้เป็นวันที่เรียกว่าเตรียมตัว ออเดิร์ฟก่อนละกันนะครับก่อนจะเป็นวันที่วาเลนไทน์จริงอาทิตย์หน้านะครับผมวันนี้ก็เตรียมเพลงรักๆมาฝากแฟนๆทุกคนมากมายเลยนะครับวันนี้เห็นคุณพ่อคุณแม่ของหลายคนมาเชียร์ลูกด้วยก็ขอให้ลูกๆนะครับผมได้รางวัลกันทุกคนแล้วกันนะครับผมมีเพลงที่การประกวดบ้างวันนี้ อันนี้ผมให้เพิ่ม5คะแนนนะฮะก็ ถือว่าเป็นคนที่มีรสนิยมในการเลือกเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับ เพลงเขาค่อนข้างจะ ดี เอาละเพลงต่อไปครับเพลงนี้เป็นเพลงรักอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะมอบให้กับทุกคนมากๆนะครับเป็นเพลงที่เรา รู้จักกันมากขึ้นเท่าไหร่นะครับยิ่งนานวันยิ่งทะเลาะกันเอ้ยไม่ใช่ยิ่งรักกันยิ่ง ดีกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ว่ามันก็คือตัวเรา มันก็คือคนที่เรารักเพราะฉะนั้นนะครับเหมือนกับเพลงเพลงนี้เลยฮะยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะจ๊ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ เมื่อครั้งที่แรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึ ที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร่ ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรมาตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่ต่อจากนี้แม้นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักว่า Yeah รักเธอหมดใจ ไปต่อ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ จึงได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายก็ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานจะนานสักเพียงไหน ด้านหลังน่ารักมาก มีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอเสียงคนน่ารักอีกสักครั้งได้ไหมครับผม เยี่ยมมาก พร้อมๆกัน ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ที่เติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายก็ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอ รักเธอหมดใจ
ขอบคุณมากครับผมเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดที่ดังมากๆ ครับ อันนี้เป็นการบังคับให้ทำนะครับผม ไม่ทำจากใจ ในวันนี้ก็ มาอยู่ที่ชั้นของ โรงหนังนะฮะนี่ดูหนังกันต่อปะเนี่ย ใช่ป่ะ ไม่ดูเหรอไปไหนอ่ะ กลับบ้านนอนอ๋ออายุเยอะแล้วต้องรีบนอนนะฮะ นะครับแฟนคลับผมก็ค่อนข้างที่จะมีทุกเพศทุกวัยนะครับมีน้องๆที่น่ารักด้วยวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากเลยมีน้องๆมาดูให้กำลังใจฮะ ขอบคุณมากฮะ ปกติพี่กันก็มีแต่แบบนะฮะ แม่ๆมาดูนะครับผมวันนี้ก็ดีใจ ขอบคุณมากนะครับผม ด้านหลังทักทายกันหน่อยแล้วนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับนี่มีคนพาลูกมาด้วยจับมือจับยังไงถึงอ่ะงั้นอ่ะ โอเคครับ ครับ จับหมดเลยไหมล่ะ นะครับก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะฮะ Valentine Love Song Story นะครับผมก็เชื่อว่าเป็นงานประกวดร้องเพลงที่ ผมรู้สึกดีใจนะครับที่วัยรุ่นไทยสมัยนี้เนี่ยคือมีความสามารถมากขึ้นแล้วก็แอบทราบมาว่าหลายๆคนเนี่ยร้องเพลงเพราะมากๆเลยใช่ไหมฮะเพราะป่ะ อันนี้มีกี่คนที่ผ่านมาประกวดกี่คน19 คน ฮะ49 คน49 คนนะครับผมก็ โอ้โหกรรมการนี่คือหนักหนาสาหัสนะฮะแต่ละคนผมเชื่อว่าก็มีความสามารถที่หลากหลายแล้วก็มีสไตล์เพลงที่แตกต่างกันไปแล้วก็ขอให้แต่ละคนนะฮะมุ่งมั่นในความฝันแล้วกันนะครับผมเวทีนี้อาจจะไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรครับเวทีหน้าก็มาประกวดใหม่ได้อย่างผมเองเนี่ยนะฮะเคยประกวดมาหลายเวทีมากๆตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะประกวดครั้งแรกประมาณอายุ7 ขวบ7 ขวบนี่คือมือนี่คือร้องเพลงแล้ว เงี้ย สำลักน้ำลายด้วย อีกนาน ไม่ทันอย่างนี้เลยคือตื่นเต้นมากผมเชื่อว่าใครที่เคยประกวดร้องเพลงครั้งแรกหรือว่าใครที่มายืนบนนี้นะฮะแล้วก็แบบไม่เคยผ่านการพูดไม่เคยผ่านการร้องเพลงมาก่อนเนี่ยธรรมดาย่อมมีการตื่นเต้นเป็นธรรมดาผมเชื่อว่า คนที่ขึ้นมายืนบนนี้ได้เนี่ยคือคุณสุดยอดมากแล้วขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยฮะวันนี้ นะครับผม เอาละฮะ ก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วในวันนี้นะครับผม จริงๆแล้วอยากจะร้องอีกสักแบบว่า 15 เพลงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าคือเดี๋ยวเสียเวลาน้องเขาประกวดร้องเพลงครับ เพลงสุดท้ายครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงรักเหมือนกันครับเป็นเพลงรักที่บอกผ่านเวลาต่างๆที่ผ่านมาเป็นเพลงของผมเองนะครับเพลงนี้นะฮะมอบให้กับทุกคนแล้วกันนะครับผมกาลเวลาครับ